รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาไทย ภาษาสนุก ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ นักศึกษา นักศึกษาได้เรียนวิชาเกี่ยวกับหลักภาษา พลังของภาษา สุภาษิตคำพังเพยไปแล้ว วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่นักศึกษาจะได้เรียนเกี่ยวกับวิชาหลักภาษาไทย ซึ่งเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของประโยคนั่นเอง ประโยคเป็นอย่างไร นักศึกษาจะต้องรู้โครงสร้างของประโยค รู้ชนิดของประโยค ว่าแต่ละชนิดโครงสร้างแต่ละอย่างของประโยค มีความเป็นมาอย่างไร ถ้านักศึกษายังไม่เข้าใจ เชิญติดตามชมได้ตอนต่อไปเลยครับ นักศึกษาครับ ก่อนที่นักศึกษาจะเริ่มเรียนเรื่องของประโยค รูปแบบของประโยค ลักษณะและโครงสร้างของประโยคนั้น ครูมีแบบทดสอบก่อนเรียนให้นักศึกษาได้ทำกัน นักศึกษาลองไปทำแบบฝึกหัดก่อนเรียนกันก่อนเลยครับ นักศึกษาครับ จากที่ทำแบบทดสอบไปทั้ง ห้า ข้อ นักศึกษาทำได้กันไหมครับ นักศึกษามีพื้นฐานมากน้อยแค่ไหน ถ้ายังไม่เข้าใจในเรื่องของโครงสร้างของประโยชน์ ชนิดของประโยค หรือที่นักศึกษาได้ทำไปทั้ง ห้า ข้อแล้วนั้น นักศึกษามีปัญหาอย่างไร เดี๋ยวครูฟุกจะมาอธิบายให้นักศึกษาได้ฟังและเข้าใจไปพร้อมๆกัน ไปกันเลยครับ ประโยคหมายถึงสิ่งที่เป็นโครงสร้างที่เป็นระบบระเบียบ สามารถรู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่และก็อย่างไรนั่นเองครับ หรือเรียกง่ายๆว่า ไฟว์ ดับเบิลยู วัน เอช นั่นเอง นี่คือโครงสร้างของประโยคครับ โครงสร้างของประโยคสามารถแบ่งได้เป็นสองโครงสร้าง โครงสร้างที่หนึ่งคือโครงสร้างแบบภาคประธาน และแบบที่สองคือโครงสร้างแบบภาคแสดง ดังนั้นในประโยคจะต้องประกอบด้วย ภาคประธาน และก็ภาคแสดงถึงจะเรียกว่าประโยคนะครับนักศึกษา โครงสร้างของประโยคที่ครูอธิบายไปแล้วนั้นครับนักศึกษาจะแบ่งด้วยกันเป็นสองภาคคือภาคแสดงใช่ไหมครับแล้วก็ภาคประธานภาคประธานหมายถึงการที่มีประธานเป็นคนสัตว์หรือสิ่งของก็ได้หรือเรียกว่าเป็นผู้กระทำนั่นเองนะครับเรียกว่าภาคประธานส่วนภาคแสดงคือการแสดงกริยาท่าทางทำให้เรารับรู้ว่า คนคนนั้นหรือสิ่งนั้นกำลังทำอะไรอยู่อย่างเช่นการเดิน การยิ้ม การหัวเราะหรือการร้องไห้นั่นเองครับถึงเรียกว่าภาคแสดงตัวอย่างที่หนึ่ง ผู้ชายชอบหุ่นยนต์ นักศึกษาครับผู้ชายชอบหุ่นยนต์ภาคประธานคือใครครับ ภาคประธานคือผู้ชายใช่ครับถูกต้องครับภาคประธานคือผู้ชายส่วนชอบหุ่นยนต์เป็นภาค ภาคอะไรครับนักศึกษาคือภาคแสดงดังนั้นในประโยคนี้จึงมีภาคอยู่สองภาคก็คือภาคประธานและก็ภาคแสดงภาคประธานคือผู้ชายภาคแสดงคือ ชอบหุ่นยนต์นั่นเองครับเห็นไหมครับไม่ยากอย่างที่คิดดังนั้นเราไปต่อกันเลยนะครับ มีอีกหนึ่งประโยคนะครับนักศึกษาที่จะสามารถทำให้ประโยคมีความชัดเจนยิ่งขึ้นก็คือครูสามารถนำส่วนขยายมาทำให้ประโยคมีใจความที่ชัดเจนยิ่งขึ้น จากตัวอย่างข้างต้นที่ว่าผู้ชายชอบหุ่นยนต์ครูสามารถทำให้ประโยค อีกประโยคมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นคือผู้ชายคนนั้น ชอบหุ่นยนต์เห็นไหมครับครูยังใช้ผู้ชายเป็นประธานเหมือนเดิมแต่ครูนำคำว่าคนนั้นมาขยายคำว่าผู้ชายทำให้ความชัดเจนของประโยคมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น การใช้ประโยคสามารถมีส่วนขยายไม่ว่าจะเป็นส่วนขยายประธานหรือส่วนขยายกริยาก็ได้ครับนักศึกษาสามารถนำไปเติมไปเติมเติมเต็มส่วนขยายนั้นได้นะครับนักศึกษาผู้ชายคนนั้นชอบหุ่นยนต์ก็จะกลายเป็นว่าผู้ชายเป็นภาคประธานคนนั้นเป็นภาคส่วนขยายแล้วก็ชอบหุ่นยนต์ยังเป็นภาคแสดงเหมือนเดิมครับ เราลองมาสรุปเกี่ยวกับภาคประธานกันสักนิดหน่อยนะครับว่าภาคประธานมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ภาคประธานมีส่วนประกอบคือ หนึ่ง ประธาน สอง ขยายประธานแค่นี้เองครับนักศึกษาไม่ยากเลยใช่ไหมครับ และส่วนที่สองในรูปแบบของประโยคก็คือภาคแสดงนั้นนะครับ นักศึกษาจะมีส่วนประกอบภาคแสดงอยู่ทั้งหมดอยู่สี่อย่าง คือ หนึ่ง กริยา สอง ขยายกริยา สาม กรรม สี่ ขยายกรรม เห็นไหมครับนักศึกษามันเป็นเรื่องที่ไม่ยากอย่างที่คิดหากนักศึกษาตั้งใจและคิดพิจารณาในเรื่องที่จะเรียน มันไม่เป็นเรื่องที่ยากเกินความสามารถของนักศึกษาที่จะเข้าใจในเรื่องนั้นๆได้ ภาษาไทยไม่ยากอย่างที่คิดครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับว่าวันนี้ครูจะสอนในเรื่องรูปแบบของประโยคอีก นักศึกษาจบในเรื่องนี้แล้ว ถ้ายังไม่เข้าใจลองกลับไปทบทวนอีกนิดนึงนะครับ ต่อไปนะครับ นักศึกษามาเรียนรู้รูปแบบของประโยคกัน รูปแบบที่หนึ่งนะครับ คือรูปแบบประโยคแบบประธาน รูปแบบประโยคประธานคือการที่เอาผู้กระทำขึ้นต้นประโยค เช่น แดงเตะตะกร้อ แดงจะเป็นประธานเอานำมาขึ้นต้นประโยคนั่นเองครับ ประโยคที่สอง รูปแบบกรรม รูปแบบประโยคกรรมคือการเอาผู้ถูกกระทำมาขึ้นต้นประโยค อย่างเช่นประโยคตัวอย่างที่ว่า แดงถูกครูตำหนิ นั่นเองครับ รูปแบบที่สามคือรูปแบบประโยคกริยา รูปแบบประโยคกริยานี้คือการเอาประโยคที่มีคำว่าเกิด มี ปรากฏ มานำขึ้นต้นประโยค อย่างเช่นตัวอย่างที่ว่า มีข้าวในนา เห็นไหมครับว่าใช้คำว่ามีมาขึ้นต้นประโยค แสดงว่าประโยคนี้เป็นประโยคกริยาที่นำหน้าประโยคนั่นเองครับ ประโยคต่อไปนะครับ รูปแบบประโยคคือรูปแบบประโยคกาลิกนะครับ รูปแบบประโยคกาลิกคือมีประธานของประโยค ซึ่งมีผู้รับใช้ของประโยคเข้ามาแทรกกันเองนะครับ ดังตัวอย่างที่ครูจะให้นักศึกษาได้ชมกันก็คือประโยคที่หนึ่งนะครับ คุณแม่ให้ฉันรดน้ำต้นไม้ ประธานจะมีผู้รับใช้เข้ามาในประโยคนะครับ ประโยคที่สองคือ หนังสือถูกนักเรียนอ่าน กรรมมีผู้รับใช้เข้ามารับใช้ในประโยคนะครับทำให้เกิดเป็นประโยคแทรกในการรับใช้ของประโยคนั่นเองนะครับสามคือเพื่อนให้ฉันทำการบ้าน ประธานมีผู้รับใช้เข้ามาแทรกในการทำให้ประโยคนั้นเกิดขึ้นนะครับ จึงเรียกว่าประโยคการิกนั่นเองนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับนักศึกษาครับ ได้เรียนรู้กับรูปแบบของประโยคทั้งสี่รูปแบบไปแล้วนะครับ ต่อไปครูฟุกจะมาพูดถึงประโยคนะครับ ที่เป็นประโยคอีกแบบหนึ่งคือเจตนาของผู้ส่งสารในรูปแบบของประโยคนะครับ นักศึกษาครับว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวติดตามไปพร้อมๆกับครูฟุกได้นะครับว่าเจตนาของประโยคในภาษาไทยเนี่ยมีอะไรบ้างครับ รูปแบบของประโยคนะครับ หรือเจตนาของประโยคนะครับ รูปแบบที่หนึ่งคือ ประโยคบอกเล่า หรือประโยคแจ้งให้ทราบ ประโยคนี้ต้องการบอกเล่าว่าเราไปทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร อาจจะไม่ต้องการคำตอบหรือต้องการคำตอบ ก็แล้วแต่ว่าเราส่งสารไปว่าสิ่งนั้นอะเราต้องการคำตอบไหม หรือแค่บอกเล่าเฉยๆ นี่เรียกว่าประโยคบอกเล่า หรือประโยคแจ้งให้ทราบ อย่างเช่นครูจะมีตัวอย่างให้นักศึกษาได้ชมกันนะครับ ประโยคที่หนึ่งคือ วันนี้เรียนภาษาไทยสนุกมาก นี่คือการบอกเล่าครับ อาจจะไม่ต้องการคำตอบย้อนกลับมาหรือ feedback กลับมาก็ได้ หรือประโยคที่สองตัวอย่างที่สองคือ ฉันไปพบเขามาแล้ว ก็บอกให้เขารู้ว่าฉันเนี่ยไปพบเขามาแล้วนะครับ ประโยคที่สามคือ เขาเป็นนักฟุตบอลทีมชาติ ก็คือการประโยคบอกเล่าหรือการแจ้งให้ทราบนั่นเองนะครับ นักศึกษาเข้าใจใช่ไหมครับ งั้นต่อไปเรามาดูเจตนาของประโยคอีกหนึ่งเจตนาด้วยกันนะครับ ต่อไปคือรูปแบบประโยคของคำถาม จะเป็นในลักษณะที่ต้องการคำตอบนะครับ นักศึกษาอย่างเช่นตัวอย่างที่ว่า วันนี้คุณอ่านหนังสือหรือยัง เห็นไหมครับ นักศึกษาต้องตอบว่าอ่านหรือไม่อ่านใช่ไหมครับ นักศึกษา ต่อไปเมื่อคืนคุณไปที่ไหนมา นักศึกษาต้องตอบว่าอ๋อไปนอนที่บ้านเพื่อนมา หรือว่าไปทะเลมาใช่ไหมครับ ต่อไปรูปแบบตัวอย่างที่สามคือ เธอเห็นปากกาฉันไหม นักศึกษาก็ต้องตอบว่าเห็นหรือไม่เห็น นักศึกษาจะไม่ตอบไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็นประโยคคำถามนั่นเอง ดังนั้นประโยคคำถามจึงต้องการคำตอบนะครับ นักศึกษา ต่อไป รูปแบบประโยคในเจตนาของผู้ส่งสารอีกข้อหนึ่งก็คือ รูปแบบปฏิเสธนั่นเอง รูปแบบปฏิเสธหมายถึงการใช้คำว่าไม่ ไม่ได้ไม่ต้องการอย่างเงี้ยนะครับเรียกว่ารูปแบบประโยคปฏิเสธนะครับมีตัวอย่างอย่างเช่นฉันไม่รักเธอ โอ้ยเจ็บเลยนะครับไม่รักเธอนี่เจ็บเลยนะครับก็คือไม่รักนั่นเองนะครับเป็นประโยคปฏิเสธนั่นเองครับต่อไปคือฉันไม่ชอบเสื้อสีขาว เราจะใส่ไหมครับก็ไม่ใส่เห็นไหมครับก็ปฏิเสธเสื้อสีขาวเราก็จะไปใส่เสื้อสีชมพูสีแดงสีดำนะครับนี่เรียกว่าเจตนาของผู้ส่งสารที่ในรูปแบบที่เรียกว่ารูปแบบประโยคปฏิเสธนั่นเองครับต่อไปสุดท้ายนะครับรูปแบบประโยคขอร้องหรือรูปแบบประโยคคำสั่งรูปแบบประโยคนี้จะมีในลักษณะการบังคับไม่ให้ทำอย่างเช่นถ้าเป็นประโยคคำสั่งก็จะพูดว่าห้ามเดินลัดสนามนักศึกษาก็ต้องห้ามเดินลัดสนามหรือถ้าเป็นอารมณ์อร่วยหน่อยก็จะเป็นในรูปแบบของประโยคขอร้อง อย่างเช่นคำว่า กรุณาอย่าส่งเสียงดังก็จะมีความรู้สึกว่าอ๋อเราทำตามแล้วก็มีแกมบังคับนิดหน่อยแต่ก็จะอารมณ์อร่วยกว่าการคำการทำให้บังคับหรือคำสั่งนั่นเองนะครับนักศึกษาเห็นไหมครับรูปแบบของประโยคไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดต่อไปนะครับเราเข้าใจรูปแบบเจตนาของผู้ส่งสารทั้งหมดมาแล้ว วันนี้ครูก็จะมาสอนอีกประโยคหนึ่งที่จำแนกชนิดของประโยคไว้อยู่สามชนิดคือ หนึ่ง ประโยคความเดียว สอง ประโยคความรวม และสุดท้ายคือ ประโยคความซ้อน เรื่องนี้ต้องตั้งใจกันหน่อยนะครับนักศึกษาเพราะเป็นเรื่องที่ยากนะครับแต่ถ้านักศึกษามีความเข้าใจและตั้งใจครูฟุกคิดว่าไม่เป็นเรื่องที่ยากอย่างที่คิดครับงั้นตามครูฟุกไปเรียนกันเลยนะครับมาครับมาเลยครับ เอกัตถประโยคหรือประโยค ความเดียวจะมีใจความเพียงใจความเดียวเท่านั้นนะครับนักศึกษาก็คือจะมีกริยาประธานกริยาแล้วก็กรรมเข้ามาทำให้เกิดประโยคนะครับแต่ประโยคความเดียวนักศึกษาครับจะมีประธานเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับมีประธานเพียงตัวเดียวเท่านั้นประธานมีสองตัวไม่ได้นะครับแล้วก็มีกริยาเพียงตัวเดียวถ้ามีกริยาสองตัวก็จะไม่ใช่ประโยคความเดียวนะครับนักศึกษาเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่าประโยคความเดียวมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับประโยคความเดียวตัวอย่างที่หนึ่งนะครับแมวกับหนู ประธานคือ แมวกริยาคือ กับเห็นไหมครับว่ามีประธานเพียงหนึ่งตัว แล้วก็มีกริยาเพียงหนึ่งตัวเท่านั้นเองครับนักศึกษาไม่สามารถมีสองตัวหรือสามตัวได้นะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ ผู้ชายคนนั้นกินข้าว ประธานคือคำว่าผู้ชายเห็นไหมครับมีแค่หนึ่งกินข้าวก็คือกริยามีเพียงแค่หนึ่งจะมีขยายกริยาหรือไม่มีก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ประโยคนั้นๆแต่สำคัญที่สุดคือจะมีประธานเพียงตัวเดียวแล้วก็กริยาเพียงตัวเดียวเท่านั้น และตัวอย่างที่สามนะครับนักศึกษาคือครูฟุกสอนหนังสือ ใครเป็นประธานครับนักศึกษา ครูฟุกครับ แล้วกริยาคืออะไรครับคือคำว่าสอนเห็นไหมครับว่านักศึกษาประโยคความเดียวคือจะมีประธานเพียง หนึ่ง กริยาเพียงหนึ่งเท่านั้นนะครับนักศึกษาจำไว้ให้ขึ้นใจนะครับ รูปแบบที่สองครับนักศึกษาครับคือรูปแบบของประโยคความรวม รูปแบบของประโยคความรวมคือการนำเอาประโยคความเดียวตั้งแต่สองประโยคขึ้นไปนะครับมารวมกันนั่นเองโดยมีสันธานเป็นตัวเชื่อมอ้าวครูฟลุกครับสันธานคืออะไรสันธานก็คือมีลักษณะที่เป็นลักษณะคล้อยตามก็ได้ ขัดแย้งก็ได้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นี่คือลักษณะของรูปแบบของสันธานนั่นเองนะครับนักศึกษา วิธีสังเกตง่ายๆของประโยคความซ้อนก็คือถ้าแยกประโยคความรวมออกจากกันแล้วจะได้สองประโยคที่มีใจความสมบูรณ์ในตัวเองแล้วมีสันธานเป็นตัวเชื่อม อย่างเช่นตัวอย่างที่หนึ่งคือพี่และน้องทานข้าว เป็นลักษณะที่คนไทยนะครับจะไม่พูดว่าพี่ทานข้าวน้องทานข้าวแต่เขาจะรวบคำหรือรวมคำเป็นประโยคให้สั้นกระชับได้ใจความก็จะกลายเป็นคำว่าพี่และน้องทานข้าวเห็นไหมครับเราไม่ได้พูดว่าพี่ทานข้าวน้องทานข้าวแต่เราใช้สันธานเข้ามาเชื่อมประโยคจึงเรียกว่าประโยคความรวมนั่นเองนะครับนักศึกษา ต่อไปตัวอย่างที่สองคือ พ่อหรือแม่ไปทะเลนะครับเป็นสันธานแบบเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเราจะไม่พูดว่าพ่อไปทะเล แม่ไปทะเล โอ้โห เยินเยอะครับ กว่าจะจบคำพูด ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ เพราะคำในภาษาไทยเราเยอะมาก ดังนั้นเราจึงมีการรวบประโยคให้สั้นและได้ใจความนั่นเอง จึงกลายเป็นประโยคความรวมที่ว่า พ่อหรือแม่ไปทะเล เราก็จะแยกประโยคได้เป็นว่า พ่อไปทะเล แม่ไปทะเล โดยมีคำว่า หรือเข้ามาเป็นตัวเชื่อมหรือสันธานนั่นเอง เห็นไหมครับนักศึกษาไม่ยากอย่างที่คิด นักศึกษาตั้งใจฟังครูฟุกก็จะทำได้เองครับ ประโยคสุดท้ายคือเรียกว่าประโยคความซ้อน หรือเรียกว่าสังกรประโยค เป็นอย่างไรคือประโยคความซ้อนเนี่ยจะมีลักษณะเป็นมีประโยคหลัก และก็ประโยคย่อย ข้อสังเกตสำคัญที่ครูฟุกจะบอกนักศึกษาเลยก็คือว่า เวลานักศึกษาจะสังเกตว่าเป็นประโยคความเดียว ประโยคความรวมหรือประโยคความซ้อน ให้สังเกต อย่างเช่น ถ้าเป็นประโยคความเดียว นักศึกษาจะต้องสังเกตประธานมีตัวเดียว กริยาเพียงตัวเดียว ถ้าเป็นประโยคความรวม นักศึกษาจะต้องดูสันธาน ที่มันเป็นและหรืออย่างเงี้ยนะครับ พวกนี้จะเป็นประโยคความรวม แยกได้เป็นสองประโยค ถ้าเป็นประโยคความซ้อนที่ครูจะสอนต่อไปนี้คือ ให้นักศึกษาสังเกตคำว่าผู้ที่ซึ่งอัน คำพวกนี้แหละครับ นักศึกษาจะเป็นประโยคความซ้อนมีเปอร์เซ็นต์เป็นประโยคความซ้อนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้านักศึกษาอ่านประโยคแล้วเห็นคำพวกนี้อยู่ แสดงได้เลยไว้ครับว่าจะเป็นประโยคความซ้อน ประโยคความซ้อนมีลักษณะอย่างไร เดี๋ยวครูฟุกจะยกตัวอย่างให้นักศึกษาได้เข้าใจกันนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ นักศึกษา คนที่มานอนบ้านฉันคือเพื่อนของฉัน ประโยคหลักคือ คนคือเพื่อนของฉัน ประโยคย่อยคือ คนที่มานอนบ้านฉัน จำไว้นะครับนักศึกษา ประโยคที่อยู่กับติดกับคำว่าที่คือประโยคย่อยนั่นเองนะครับ นักศึกษา ต่อไปตัวอย่างที่สองครับ บ้านฉันอยู่ท้ายตลาด ซึ่งอยู่ห่างจากโรงเรียนมาก บ้านฉันอยู่ท้ายตลาดคือประโยคหลักครับ บ้านอยู่ห่างจากโรงเรียนคือประโยคย่อยครับ มีคำว่า ซึ่ง มาเชื่อมอยู่หลังประโยคดังนั้นประโยคหลังคือประโยคย่อย เป็นประโยคความซ้อนนะครับนักศึกษา หลักการง่ายๆเลยครับนักศึกษาให้สังเกตก็คือว่า ประโยคความซ้อนหรือสังกรประโยคจะมีผู้ที่ซึ่งอันมาเป็นตัวเชื่อมประโยคทำให้ประโยคนั้นเกิดเป็นประโยคหลักและก็ประโยคย่อย ไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะครับนักศึกษา เป็นอย่างไรกันบ้างครับทำได้กันไหม แต่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่าเพิ่งปิดหน้าจอไปนะครับครูมีแบบทดสอบหลังเรียนให้นักศึกษาทดสอบว่านักศึกษาสิ่งที่นักศึกษาเนี่ยได้เรียนรู้มาเนี่ยเข้าใจมากน้อยแค่ไหน สำหรับวันนี้เวลาของครูฟุกก็หมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยภาษาสนุกก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย